พวกคนต่างด้าว ให้มาอยู่ประเทศไทยเมืองไทยที่ดินไทยทำไมคนต่างด้าวไม่สำนึกบุญคุณคนไทยมั่ง หนูขอถามพี่หน่อย ทุกวันนี้คนต่างด้าวมาอยู่กินฟรีใช่ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้น้อยขอมาพูดเป็นภาษาไทยหน่อยนะคะ ได้ยินได้เห็นแล้วมันเจ็บใจมากค่ะ เจ็บใจ เจ็บจริงๆค่ะ คำพูดว่าพวกมึง พวกคนต่างด้าว ให้มาอยู่ประเทศไทยเมืองไทยที่ดินไทยทำไมคนต่างด้าวไม่สำนึกบุญคุณคนไทยมั่ง หนูขอถามพี่หน่อย ทุกวันนี้คนต่างด้าวมาอยู่กินฟรีใช่ไหม ขอข้าวคนไทยกินใช่ไหมขอบ้านคนไทยอยู่ใช่ไหมคะหนูขอบอกว่า ห้องก็เช่าบ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อกินเองค่ะไม่ได้มาอยู่กินฟรีเลยค่ะ แล้วให้สำนึกบุญคุณอะไร
ขอขอบคุณค่ะ คอมเมนต์นี้ แล้วก็แบบทุกข์ใจสุด มันเอาจากใจหนูออกมาพูดเลย สิ่งที่เราอยากจะพูดสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารคือสิ่งนี้แหละ ให้เขาได้เข้าใจสำนึกรู้คุณของแผ่นดินแล้วก็สถานที่ที่ให้เราพักพิงและพักอาศัย ไม่ใช่เรื่องประเทศชาติบ้านเมือง มึงมีผัวเป็นคนไทยมึงมีเมียเป็นคนไทยพอประเทศชาติบ้านเมืองไม่ดีกันมีสงครามกัน แล้วรัฐบาลฝั่งนู้นประกาศบอกว่าใครที่มีผัวเป็นคนไทยมีเมียเป็นคนไทยเลิกกัน แล้วมึงทำได้ไหมล่ะกูถามมึงก่อน เรื่องประเทศชาติบ้านเมืองก็ปล่อยให้นายกเขาจัดการสิแล้วมันเกี่ยวอะไรกับประชาชนคนธรรมดาอย่างมึง แต่มึงเองนะมึงอยู่ที่ประเทศไทยแล้วมึงเคยสำนึกรู้บุญคุณเขาบ้างไหมกูถามมึงแค่นี้แหละ สิ่งที่กูพูดมาตลอดอ่ะ บุญคุณอะไรกูมาอยู่ไม่ได้อยู่ฟรีกินฟรีนี่เอาแล้วคนไทยที่ไหนมาอยู่ฟรีกินฟรีอ่ะ เขาก็เสียตังค์ขนาดนั้นแหละคนที่มาจากจังหวัดมาอยู่ประเทศไทยเอามาอยู่ไอ ในกรุงกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เสียค่าเช่าซื้อเคลียร์เสียค่าน้ำค่าไฟ ค่าซื้อค่ากินค่าอยู่เขาก็ซื้อกันทั้งนั้นเขาไม่ได้อยู่ฟรีกินฟรีค่ะ เออมึงจะมาพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกแล้วมึงเป็นใครมึงเจ้าของประเทศเหรอ มึงเจ้าของแผ่นดินเหรอที่เขาต้องให้มึงอยู่ฟรีกินฟรีอ่ะมึงต้องเจียมตัวเองซะบ้าง นะ ฝากไว้ให้มึงคิด ไม่ใช่มาอยู่ประเทศไทยเพราะเห็นกูออกคลิปเข้าข้างคนไทยกูพูดว่าคนไทยชื่นชมประเทศไทยดีอย่างงู้นอย่างนี้ไม่พอใจมึงแล้วมึงเข้ามาด่ากู มึงคิดว่ามึงทำถูกแล้วเหรอ กูขอบคุณแผ่นดินไทยกูขอบคุณในหลวงของประเทศไทยกูขอบคุณคนไทย ที่เขาไม่เคยรังแกกูที่เขาเออรักและเอ็นดูสงสารเมตตาให้กูอยู่ประเทศไทยนี่แหละบุญคุณเขากูสำนึกรู้คุณเขา มึงไม่ชอบมึงก็กลับประเทศมึงสิแล้วมึงมาอยู่หาแดกสแต็กประเทศไทยทำไม เจียมตัวนะดีแล้ว อืม แล้วบอกว่าฉันเนี่ยมาอยู่ประเทศโจร ประเทศไทยประเทศโจรเหรอ ไม่เห็นมีนะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ประเทศไทยอ่ะ ปลอดภัยอะไรกังวล อืม เพราะไม่เคยมีโจร แต่ที่ไหนนะ โทรศัพท์โทรศัพท์วางไม่ได้กระเป๋าตังค์ในวางไม่ได้ แล้วก็ถ้าอะไรหาย คนเสียชีวงชีวิตอะไรอย่างเงี้ย หาตัวยากนะ เพราะว่ามันไม่มีกล้องวงจรติด อืม แต่ประเทศไทยเนี่ยไปตรงไหนก็มีกล้องวงจรติดหมด อืม โจรน่าจะไม่มีแล้วล่ะ <laughs> นะ น่าจะไม่มีโจร อืม ถ้ามีโจรประเทศที่มีโจรอ่ะ แล้วก็มีไอ้แบบการแกล้งคามนงมนุษย์คอเซ็นตงเซ็นเตอร์นะ เชื่อเหอะทางชาติเขาไม่ชอบมาเที่ยวหรอก เขากลัว เนาะตาม
นี่แหละครับผม เป็นไงล่ะครับ สาวเขมรได้ซัดเดือดนะครับผม เขาไม่ทนและไม่อด ที่คนเขมรด้วยกันเข้ามาคอมเมนต์ในช่องของเขานะครับ บอกว่า เออ มีแฟนเป็นคนไทย มีผัวเป็นคนไทยก็เลิกสิ เออ แล้วก็กลับไปอยู่ประเทศตัวเองนะครับ มันได้เหรอครับแบบนี้ครับ นะ คนที่เขาทำดี เขาควรได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ คนที่ไม่ควรลืมบุญคุณ และไม่ควรลืมกตัญญูนะครับ ที่แผ่นดินไทยให้เราได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ เขายังกล่าวขอบคุณคนไทย ขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณในหลวงที่ให้เขาได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ ไม่ไล่เขากลับบ้านนะครับ เพราะเขาอยู่ถูกต้องตามกฎหมาย และเขาก็รักและเขาก็ชื่นชมประเทศไทยนะครับ ให้เขากลับไปประเทศตัวเอง และจะไปทำอะไรที่ประเทศตัวเองนะครับ งานก็ไม่มี ด่านก็เสือกปิดนะครับ ค่าแรงก็ก็ถูกนะครับ เขาได้ใส่ยับเลยนะครับผมเนี่ย โอ้โห สาวเขมรคนนี้บอกได้เลยนะว่าพูดได้ใจแทกใจคนไทยได้เลยครับผม บอกว่าคนไทยชื่นชมนะครับ คนที่รักประเทศไทยนะครับ คนที่ชื่นชมประเทศไทยนะครับ แล้วออกมาพูดในสิ่งที่ดีๆกับประเทศไทยนะครับ ไม่ทำเหมือนคนเขมรประเทศเขา แล้วออกมาประจานประเทศไทยอย่างงู้นอย่างนี้ สาปแช่งประเทศไทยอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับ คนเขมรหัวใจไทยนะครับ เขาได้มีแฟนเป็นคนไทย แต่จะให้เขาเลิกกับลูกกับผัวเขา คงไม่มีวันหรอกครับ นะ อยู่นี่เขาก็สบายนะ คนไทยอยู่ประเทศไทยยังได้ซื้อกินนะ ไม่ได้กินฟรีนะครับ ห้องก็ต้องเช่า ข้าวก็ต้องซื้อนะครับผม คนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าคนภาคอีสาน คนสุรินทร์ คนทั่วๆไปนะครับ คนไทยไม่กินฟรีนะครับ นอกจากเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านก็ยังไม่ได้กินฟรี จะบอกให้นะ เจ้าของบ้านยังได้ไปซื้อข้าวมาทำกับคงกับข้าวนะ คุณจะกินฟรีได้อย่างไร ไม่มีนะครับ ต้องไปซื้อ คนไทยแท้ๆเขายังซื้อกินนะ คุณจะมาบอกว่ามาอยู่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทย และคุณอยากกินฟรีอยู่ฟรี ค่านงค่าน้ำ ค่าไฟไม่เสียไม่จ่าย อันนี้เป็นไปไม่ได้ครับผมนะ คุณก็ต้องซื้อนะ ถึงแม้เฒ่าแก่จะไม่ให้จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะ คุณก็ต้องซื้อกินอยู่ดีนะ คุณจะไปขอกินเหรอ ตื่นเช้ามาไปขอทานกินแบบนั้นเหรอ นี่คือนิสัยของคนเขมรนะ ที่ไปขอทานกินนะ นะครับ สาวเขมรคนนี้ก็ใส่เดือดเลยนะครับผม ผมก็ชื่นชมนะครับ ที่เขารักและเคารพในการตัดสินใจของเขาว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบุญคุณนะครับ ไม่ว่าจะจะเป็นชาวเขมร ลาว เวียดนาม หรือพม่านะครับ คนเขมรคนที่ดีก็ดีแบบนี้แหละครับ เขาไม่ใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบุญคุณและให้เราได้พักอาศัยมีที่ซุกหัวนอนนะครับ ส่วนคนที่เนรคุณประเทศไทยคือคนที่กลับไปประเทศเขมรแล้วไม่มีวันได้กลับเข้ามานะครับ เป็นไงครับ คนที่อยู่ประเทศไทยเขาก็อยู่ดีกินดีสบายนะครับ ไม่ต้องไปลักลอบเข้ามานะ ตามช่องทางธรรมชาติ หรือว่าไปทำนาทำไร่ก็ไม่มีราคงราคานะครับ มันสำปะหลังก็ไม่มีราคานะครับ จะไปประเทศไหนเขาก็ไม่ต้อนรับครับ คนเขมร คนเฉพาะเขมรที่พวกที่เลวๆนะครับ นิสัยต่ำช้า เอานิสัยตัวเองมาใช้ที่ประเทศอื่น นิสัยของประเทศของคุณต้องเอาไปใช้กับประเทศของคุณเองนะ อย่าเอามาใช้กับประเทศอื่น เพราะเขาไม่ชอบนะครับ ไปที่ไหนก็สร้างแต่ความยากลำบากนะ สร้างแต่ปัญหานะครับโชว์ธงชาติกลัวเขาไม่รู้เหรอ แคมโบเดีย อ่า แคมโบเดีย เนี่ยครับ คุณจะเคลมไปไหน คุณจะเคลมโมเดียไปไหนนะครับ ไม่มีใครอยากรู้นะครับ ไม่ว่าจะกินอาหารร้านอาหารก็แบนทุกอย่างแบนอาหารไทยนะ แม้แต่ทุกอย่างมาม่าหรือสินค้าของไทยแบนนะครับ สุดท้ายเป็นไงจนตรอกนะ ต้องมาขออ้อนวอนให้คนไทยเนี่ยรีบเปิดด่านนะ ไม่มีที่จะไปหากินนะ อยากเข้ามาทำงานในประเทศไทยคงหมดสิทธิ์แล้วครับผม คนเขมรนะครับ ส่วนคนที่ทำดีก็ขอให้ทำดีต่อไปนะครับผม ไม่เนรคุณประเทศไทยนะครับ ในเมื่อคนไทยให้โอกาสเราควรได้รับสิ่งดีๆกับคนไทยนะครับผม ประเทศไทยให้กับเราให้อะไรเราได้ ให้อยู่ให้อาศัยให้เงินนะครับ เราเอาแรงมาแลกกับเงินนะครับ ส่วนคนไหนจะพูดว่าเราเป็นขี้ข้ามาทำงานในประเทศไทย ใครอยากพูดอะไรก็ช่างเขานะครับ เราเอาแรงมาแลกกับเงินนะครับ ได้เงินเรากลับไปบ้านเราก็สบายนะครับ นี่แหละครับ เอาละครับ คลิปนี้คิดเห็นกันอย่างไรกับสาวเขมรที่หัวใจไทยนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ ผมฝากพี่ๆน้าๆคนไทยทุกคนและไม่ว่าจะประเทศลาวประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับ ต่างชาติหรือต่างประเทศนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม